สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตวิธีเช็คสิทธิ์เราชนะกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมรวบรวมสถานะต่างๆ หลังจากการเช็คสิทธิ์มานะครับ ว่าแต่ละสถานะเนี่ยมีหมายความว่ายังไงกันบ้าง ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนวิธีการเช็คและสถานะต่างๆ จะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นวันผู้ที่ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน หรือคนละครึ่งนะครับ ที่คุณลงทะเบียนแล้วเนี่ยผ่านได้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันหรือคนละครึ่งนะครับ จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ตนเองได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เป็นต้นไป ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ จะสามารถเช็คสิทธิ์ของโครงการเราชนะได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันที่ ห้า เนี่ยเฉพาะกลุ่มที่ลงทะเบียนสำเร็จในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งเท่านั้น ทีนี้มาพูดถึงวิธีการเช็คสถานะกันบ้างนะครับ วิธีการเช็คนะครับก็ง่ายๆนะครับ แค่คุณเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเจอปุ่มที่ขึ้นว่าตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณใส่หมายเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ชื่อภาษาไทยนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ รวมไปถึงวันเดือนปีเกิดนะครับ โดยนะครับวันเดือนปีเกิดเนี่ยถ้าตอนที่ท่านกรอกข้อมูลตอนลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยท่านกรอกอย่างไรก็ให้กรอกแบบนั้น ในส่วนของชื่อนะครับ ตรงนี้ท่านไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ ไม่ต้องใส่ยศส่วนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้ท่านใส่เฉพาะหมายเลขด้านหน้านะครับ ไม่ต้องใส่ขีด ไม่ต้องเว้นว่างอะไรทั้งนั้นนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านกดปุ่มตรวจสอบสถานะ ซึ่งในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าท่านลงทะเบียนอย่างไงนะครับ ท่านต้องกรอกให้เหมือนกันนะครับ ตอนที่ท่านลงทะเบียนนะครับ ท่านกรอกครบทุกอย่างทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน แต่ว่าตอนที่ท่านเช็คข้อมูลเนี่ย ท่านกรอกเฉพาะปีเกิดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องกรอกให้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เมื่อกดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ระบบจะขึ้นมาว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์นี้นะครับ ท่านได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ ระบบจะขึ้นแค่ตัวเลข สี่ ตัวท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โดยเขาก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าท่านจะได้รับวงเงินเราชนะตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปเป๋าตังนะครับ โดยจะได้รับทุกๆวันพฤหัสของแต่ละสัปดาห์ และเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ โดยสามารถสะสมและใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ซึ่งในนี้นะครับเขาจะมีรายละเอียดชัดเจนเลยครับว่าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยท่านจะได้รับเครดิตเนี่ยเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองพัน บาทนะครับ แล้วจะมีสถานะตรงนี้ ซึ่งสถานะตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะวันที่ สิบแปด เนี่ยตั้งแต่ หกโมงเช้าเนี่ยสถานะตรงนี้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปเป็นบอกว่าได้รับแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกๆวันพฤหัสท่านจะได้อีกพฤหัสละ หนึ่งพัน บาท จนทั้งหมดเนี่ยครบ เจ็ดพัน นะครับ ก็คือจะครบ เจ็ดพัน เนี่ยตอนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ นะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยสามารถใช้ไอ้ตัว สองพัน บาทแรกได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ในกรณีที่สัปดาห์นั้นท่านใช้ไม่หมดนะครับ สามารถที่จะสะสมมาใช้ในสัปดาห์ต่อไปได้นะครับ ทีนี้มาดูสถานะอื่นกันบ้างนะครับ ในกรณีที่ท่านนะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมีรายได้เกิน สามแสน บาทในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ท่านจะไม่รับสิทธิ์เราชนะนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็บ่นมาเหมือนกันนะครับ บอกว่าปี หกสอง เนี่ยอาจจะมีรายได้เกิน สามแสน แต่ว่าพอปี หกสาม เนี่ยอาจจะตกงานนะครับ ตรงนี้ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะมีให้ร้องเรียนหรือว่ารอบเก็บตกรอบสองหรือเปล่านะครับ ยังไงเนี่ยกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ขึ้นว่าดำเนินการไม่สำเร็จไม่พบหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้นะครับ ก็เป็นไปได้สองกรณีนะครับ หนึ่งก็คือท่านกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดนะครับ สองก็คือท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เพราะว่าท่านเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่ไม่ ไม่ได้ใช้โครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านเนี่ยลองเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนในกรณีที่ดำเนินการไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลที่กรอกไม่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือท่านกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่บอกว่าท่านเนี่ยกรอกวันเดือนปีเกิดเนี่ยแตกต่างจากตอนที่ท่านเนี่ยกรอกตอนลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยลองเช็คให้ดีนะครับ หรือว่าให้ท่านเนี่ยกรอกตามบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้นะครับ ว่าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเนี่ยใส่วันเดือนปีเกิดอะไรให้ท่านเนี่ยใส่ตามนั้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาว่าท่านไม่รับสิทธิ์เนี่ยเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ชี้แจงในส่วนของรายได้มานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องติดตามมันต่อนะครับว่าท่านเนี่ยโครงการนี้เนี่ยจะสามารถร้องเรียนหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือท่านกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็ตรงตัวนะครับ ก็คือหมายความว่าท่านเนี่ยกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ให้ท่านเนี่ยลองกรอกข้อมูลของตัวท่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆนะครับ ลองเปลี่ยนมือถือดูนะครับ ลองเปลี่ยนมือถือใช้มือถือของเพื่อนมือถือของญาติลองเข้าดูนะครับ ว่าจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ